สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่อง KYOTO SERIES วันนี้เกียวโตก็มีมินิซีรีส์เรื่อง Noble Wedding มาฝากทุกคนกันนะคะ เมื่อเจ้าสาวตัวจริงหายตัวไปชายหนุ่มจะทำอย่างไร เมื่อน้องชายของเธอเข้ามาทำพิธีแทนโฮซอนที่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับฮาวาจิน แต่เธอดันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ในที่สุดโอซอนจึงต้องเข้าพิธีแต่งงานกับชเว น้องสาวของเจ้าสาวที่หายตัวไปแทน ในคืนวันแต่งงานเขากำลังจะบอกความจริงกับนายน้อย แต่นายน้อยก็เผลอหลับไป นายน้อยฝันว่าแม่หญิงของเขาเป็นผู้ชาย ตื่นมาเขาก็มองหน้าแม่หญิงและตกใจที่เห็นใบหน้าของเธอเหมือนผู้ชายเลย ชเวจึงบอกว่าข้าเป็นน้องชายของฮาวาจิน เมื่อคืนข้าบอกท่านแล้วนี่ แล้วนายน้อยก็คิดถึงสภาพตอนที่เขาเมาเมื่อคืน ชเวสารภาพว่านายน้อยข้าเป็นผู้ชายขอรับข้าไม่ใช่ผู้หญิง แต่นายน้อยก็กลับบอกว่า เจ้าไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นแม่หญิงของข้าต่างหากใช่ไหม นายน้อยจึงถามว่าแล้วฮาวาจินคู่หมั้นของเขาหายไปไหน ชเวจึงเล่าให้ฟังว่าเธอหายตัวไป นายน้อยเมื่อรู้ความจริงก็โมโหและวางแผนจะไปโวยวายกับท่านพ่อของชเว แล้วแม่ของนายน้อยก็เข้ามาพบ แม่ของเขาดูมีความสุขมากที่ได้เห็นลูกชายแต่งงาน และมาฝากฝังชเวให้ช่วยดูแลลูกชายของเธอทำให้นายน้อยไม่กล้าล้มเลิกชีวิตแต่งงาน ชเวจึงร้องขอให้เขาช่วยเล่นละครไปก่อนจนกว่าจะตามหาฮาวาจินพบ นายน้อยจึงบอกว่าจงเป็นภรรยาของข้าอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้น แล้วชเวก็วิ่งหน้าตั้งมาบอกว่ารีบไปกันเถอะ นายน้อยตกใจคิดว่าท่านแม่จับได้แล้ว แต่แม่ของเธอแค่อยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้ ชเวกังวลว่าจะต้องไปลองชุดจึงหาข้ออ้างปฏิเสธ ว่าจะไปธุระกับนายน้อย แต่น้องสาวของนายน้อยก็อยากเล่นกับพี่ชาย พวกเขาจึงทะเลาะกัน แต่สุดท้ายพวกเขาก็เลยไปด้วยกันหมด พวกเขามาซื้อเสื้อผ้ากันที่ตลาด แม่นายน้อยจะช่วยวัดตัวให้ แต่ชเวรีบวิ่งเข้าไปในห้องเพื่อวัดตัวเอง ขณะที่ชเววัดตัวอยู่ก็มีเสียงคนเปิดประตูเข้ามา เขาตกใจคิดว่าความต้องแตกแล้วแน่ๆ แต่จริงๆแล้วก็เป็นนายน้อย เขาเข้ามาช่วย บอกว่าจะช่วยวัดตัวให้ชเว นายน้อยคอยดูแลชเวราวกับว่าเป็นภรรยาของเขาจริงๆ ชเวขอบคุณนายน้อยที่ช่วย เขาจึงบอกว่าข้าช่วยเล่นละครแล้วต่อไป เจ้าก็จงกลับบ้านอย่างปลอดภัยเถิด พวกเขาสองคนกลับมาพักด้วยกันที่ห้อง ชเวชวนนายน้อยมานั่งด้วยกัน นายน้อยร้อนมากๆ จนเขารู้สึกว่ามันแปลกที่เขาร้อนขนาดนี้ เพราะจริงๆแล้วด้านนอกแม่ของเขากำลังจุดไฟเผาฟืน เพื่อจุดประกายให้คู่รักได้ featuring กัน นายน้อยถอดเสื้อออก ชเวถอดบ้าง แต่นายน้อยเบือนหน้าหนี ชเวเลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย พวกเราก็เป็นชายชาตรีเหมือนกัน แต่นายน้อยกลับเขิน แล้วสั่งให้ชเวอยู่ห่างๆเขา ในระหว่างที่ชเวปักผ้าอยู่กับน้องหญิง เขาทำเข็มทิ่มมือจึงหลุดปากไปว่าแม่งเอ้ยนิ้วข้าน้องหญิงลุกมาเขาตกใจ แต่เธอกลับร้องขอให้ไปช่วยตักน้ำให้หน่อย เมื่อชเวกลับมาน้องหญิงก็บอกให้เขาเตรียมเข้าครัวโดยไม่มีลูกมือ เพราะเป็นคำขอจากท่านแม่ ขณะที่ชเวทำอาหารอยู่น้องหญิงก็แกล้งเอาเกลือใส่ลงไปในอาหาร เมื่อถึงเวลากินอาหาร ท่านแม่ว่าไม่เห็นต้องเหนื่อยทำคนเดียวเลย ชเวเลยบอกว่าก็ท่านแม่เป็นคนขอค่ะ ก็เลยจัดให้ทุกคนหันไปมองหน้าน้องหญิง แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร พวกเขารีบชิมอาหารท่านแม่บอกว่าน้ำแกงเค็มไปหน่อยไหมน้องหญิงหัวเราะชอบใจ ชเวคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้จึงลองชิมดู มันเค็มมากจนเขาพ่นน้ำลายใส่หน้าน้องหญิง ต่อมานายน้อยกับชเวต้องเล่นละครเป็นคู่รักป้อนขนมกันบ้างจับมือกันบ้างกอดกันด้วย จนท่านแม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่นายน้อยดูไม่ค่อยเต็มใจเล่นละครสักเท่าไหร่ ในขณะที่น้องหญิงขี้ฉาก็มองดูอยู่ และมาแกล้งให้ชเวซักผ้าให้แม่ของเธอด้วยน้ำสมุนไพร ในระหว่างที่ชเวซักผ้าอยู่ยายน้องหญิงก็เอาน้ำร้อนมาบอกว่าเป็นห่วงกลัวว่ามือชเวจะแข็งตาย ในขณะที่ชเวซักกระโปรงที่ท่านแม่ให้เป็นของขวัญอยู่ยายน้องหญิงก็เทน้ำร้อนลงไปทำให้เสื้อผ้าพัง ชเวเลยตะโกนว่าน้องหญิง ตกกลางคืนมานายน้อยก็โวยวายที่ชเวไปทำแบบนั้น ชเวบอกว่าเขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกับเธอเลย นายน้อยบอกว่าชาวบ้านคิดว่าน้องหญิงทะเลาะกับผู้ชาย จึงขอให้ชเวช่วยอย่าถือสาเธอเลย แต่เขาบอกว่าเขาพยายามอดทนอดกลั้นจนสุดความสามารถแล้ว แต่ยายน้องหญิงก็ยังแกล้งเขาไม่หยุดจะให้เขาทำอย่างไร ชเวจึงถามว่าน้องสาวท่านนิสัยเสียเป็นปกติอย่างนั้นหรอ นายน้อยบอกว่าที่เธอทำลงไปก็เพราะว่ากลัวว่ามือของชเวจะแข็ง เขาบอกว่าไม่จริงที่เธอทำแบบนั้น เพราะเธอรู้ว่าหากรู้ว่าเทน้ำร้อนลงมาจะทำให้ชุดเสียหาย นายน้อยอ้างว่าเธออาจจะยังเด็กเกินไปเลยไม่รู้เรื่อง เขาจึงบอกว่าที่แกล้งให้ซักผ้าทำกับข้าวทำงานของคนใช้ก็เพราะยังเด็กงั้นหรอ นายน้อยจึงยอมขอโทษ ชเวโชว์ชุดที่พังเพราะฝีมือยายน้องหญิง นายน้อยจึงที่เขาดูใส่ใจของขวัญที่ท่านแม่ซื้อให้ จึงบอกว่าจะไปตำหนิเธอให้ นายน้อยมาที่ห้องยายน้องหญิง บอกให้เลิกแกล้งพี่สะใภ้ได้ไหม เธอบอกว่าเธอไม่ชอบพี่สะใภ้ทำไมผู้ใหญ่ต้องจับพี่คลุมถุงชน พี่ก็ไม่ชอบนางไม่ใช่หรอ นายน้อยแอบซึ้งๆใจในความพยายามของชเว จึงบอกยายน้องหญิงว่า เธอกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับครอบครัวของเราอยู่อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นเลิกแกล้งเธอซะเถอะ นายน้อยกลับมาที่ห้องชเวก็นอนไปแล้ว เขาจึงเอากระโปรงที่เลอะมาวาดตกแต่งเป็นลวดลายให้ชเวด้วยความตั้งใจ แต่อยู่ดีๆเขาก็เผลอตดออกมา ดีที่ชเวไม่ตื่น เช้ามาชเวตื่นมาเห็นนายน้อยกับกองกระโปรง ชเวหยิบกระโปรงมาดูก็เห็นลายแปลกๆที่กระโปรงและคำขอโทษจากเขาทำให้ชเวยิ้มออกมา เขาบอกให้นายน้อยไปฝึกฝีมือในการวาดรูปสักหน่อยเถอะ ด้านเยน้องหญิงเห็นพวกเขาสวีทกันก็ยิ่งไม่พอใจ นายน้อยออกมากับชเวบอกว่ามีคนเห็นชวาจิน พวกเขาทั้งสองคนจึงพยายามแยกย้ายกันตามหา และตกลงกลับไปพบกันที่บ้าน เยน้องหญิงตามมาด้วย เธอก็งงว่าทำไมพวกเขาต้องแยกกัน และเธอก็ได้เจอกับโจรกระจอกที่มาไถ่เงิน ยายน้องหญิงตกใจที่กำลังจะโดนตบ แต่แล้วก็มีมือของชเวมาช่วยเธอไว้ ชเวจัดการต่อสู้จนโจรกระจอกหนีไป เขามาถามยายน้องหญิงว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่ายายน้องหญิงจึงสารภาพว่าเธอแอบตามเขามาเพราะว่าเห็นเขาทั้งคู่ดีด้ามีความสุขเกินไปจึงแอบอิจฉาเธอบอกว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนแย่งพี่ชายไปเพราะตั้งแต่แต่งงานนายน้อยก็ไม่เล่นกับเธอเลยชเวนึกถึงตอนที่เขาอยู่กับฮาวาจินจึงปลอบใจยายน้องหญิงให้ช่วยเข้าใจตอนนี้นายน้อยแค่กำลังยุ่งกลับมาห้องชเวเห็นนายน้อยก็นึกถึงตอนที่เขากำลังอ่านหนังสืออยู่เขาจึงบอกว่าตำราเล่มนี้เขาไม่เคยอ่านเลยปกติก่อนแต่งงานเขาก็ทำเพียงแค่อ่านหนังสือเท่านั้นพอมาอยู่ที่นี่ไม่ได้อ่านก็แทบจะลืมมันไปแล้วเนี่ยนายน้อยจึงบอกชเวว่าให้เลือกหนังสืออ่านได้ตามใจชอบชเวจึงถามว่าหนังสือเล่มโปรดของท่านสามีคือเล่มไหนนายน้อยงงกับคำถามแต่ก็พยายามหาหนังสือเล่มโปรดให้เขายกหนังสือที่เขาชอบที่สุดให้และบอกว่าหนังสือเล่มนี้ข้ารักมากแต่เจ้าเป็นภรรยาของข้าก็สมควรได้รับมันวันต่อมาฮยองเจ้าพ่อซีรีส์วายซึ่งเป็นรุ่นพี่ของนายน้อยมาเยี่ยมเขาเพื่อถามไถ่เกี่ยวกับการแต่งงานว่าเป็นอย่างไรบ้างเขากระอักกระอ่วนในการตอบฮยองถามถึงภรรยาของเขานายน้อยไม่อยากให้พบจึงบอกไปว่าทำอาหารอยู่แต่ฮยองกลับบอกว่าเขาขอฝากท้องที่นี่แล้วกันกำลังหิวอยู่พอดีชเวเข้ามาแนะนำตัวว่าเธอคือฮวาจินทำให้ฮยองมองเธอแปลกๆด้วยหัวใจที่สั่นราวกับแผ่นดินไหว80ริกเตอร์และเอ่ยปากว่าเขาไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนดูน่าสนใจเท่าฮวาจินมาก่อนก็แน่สิเพราะเขาเป็นผู้ชายนี่นะฮยองกลับมาบ้านก็เพ้อเจ้อถึงแต่ชเวแม้จะพยายามหักห้ามใจก็ทนไม่ไหวเช้ามาชเวได้รับจดหมายจากฮยองที่เขียนสารภาพรักเธอซึ่งเขาก็รักเธอจริงๆฮยองเขียนจดหมายมาหาชเวทุกวันแต่เขาก็ขยำทิ้งจนวันหนึ่งฮยองมาที่บ้านชเวจึงถามว่ามีธุระอันใดฮยองบอกว่าเขาไม่ได้มาหาเธอชเวจึงขอตัวไปทำธุระฮยองบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มาหาเธอก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากเห็นหน้าเธอฮยองเสนอตัวไปตลาดเป็นเพื่อนแต่เธอก็ปฏิเสธตอนกลับบ้านชเวถือของหนักฮยองจึงรีบมาช่วยถือของและบอกว่าเขาอยากคุยกับเธออยากมองหน้าเธอเยอะๆ
หลังจากที่ฮยองขอตามมาส่งชเว เขาก็มาบอกกับนายน้อยเพราะกลัวว่าจะถูกจับได้ นายน้อยบอกว่าเจ้าบ้านั่นทำแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่เมียของคนอื่นแท้ๆ ชาวบ้านเขารู้กันทั่ว เหตุใดจึงมาทำเช่นนี้ ชเวกังวลว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ เธออาจจะโดนจับได้เข้าสักวัน นายน้อยจึงมาหาฮยอง เขาบอกว่าท่านพี่มีใจให้เมียข้าหรอ นางเล่าให้ข้าฟังหมดแล้ว ท่านพี่ไม่ละอายใจบ้างหรอ นางเป็นเมียของรุ่นน้องแท้ๆ ฮยองถามกลับว่าเขารักเธอหรือเปล่า แต่เขากลับบ่ายเบี่ยง ฮยองเลยบอกว่าข้ารักเมียของเจ้า เขาถึงกับพูดว่าบาบอชะมัดเอาซะไปไม่ถูกเลย ฮยองบอกว่าการแต่งงานของเขานั้นเป็นเพียงการคลุมถุงชน แต่งงานกันแต่ไม่ได้รักกันมันจะมีความหมายอะไร ฮยองเพียงแค่อยากทำตามความต้องการของตนเอง นายน้อยบอกว่าผู้หญิงมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปรัก เขาพูดว่าเจ้าทำเหมือนว่าเมียเจ้าเป็นผู้ชายอย่างนั้นแหละ นายน้อยเลยบอกว่าเขาหมายถึงสาวโสดที่ยังไม่ออกเรือน ฮยองบอกว่าเขารู้ว่านายน้อยไม่รักเมีย เพราะเขาไม่เจริญอาหารที่เมียแสนสวยอุตส่าห์ตั้งใจทำให้ นายน้อยบอกว่าแค่นั้นเองหรอที่เอามาตัดสิน เขาจึงบอกว่าสำหรับเขาไม่ว่านางจะหยิบจับอะไรก็ล้วนมีความหมายทั้งสิ้น ฮยองจริงใจกับเธอมาก นายน้อยบอกว่าเขารู้สึกกระอักกระอ่วน ฮยองบอกว่าเขาคิดถึงแต่ความรู้สึกของตัวเอง แต่ชเวบอกว่าเธอก็รู้สึกเช่นเดียวกัน ฮยองขอให้ชเวเปิดใจและรับฟังความรู้สึกของเขา เขาเปิดจดหมายแล้วก็ร่ายกลอนว่าแม่นางฮวาจิน ใจของข้าเหมือนเด็กแรกรุ่น ข้าคิดถึงเจ้าทั้งวัน ละเมอถึงเจ้าทั้งคืน ข้าขอเดิมพันทุกอย่างทั้งชีวิตเพื่อเจ้า ชเวบอกกับนายน้อยให้ทำให้เขายอมแพ้ให้ได้ นายน้อยบอกว่ายามใดที่พบหน้าเจ้าข้ารู้สึกสมบูรณ์แบบ เจ้าเหมือนสายฝนที่ทำให้หัวใจของข้าสั่นไหว ชเวเดินมาบอกว่าเธอซึ้งใจมากๆค่ะท่านสามี ฮยองจึงยอมแพ้และขอตัวกลับไป ส่วนชเวก็มาหาพ่อ ตอนนี้ยังไม่มีใครตามหาวาจินพบ ฮยองเดินทางมาหาพ่อของเขาพอดี พอเขาเห็นชเวก็ทักว่าน้องสาวฮวาจิน เขาจึงบอกว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอ ฮยองเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วบอกว่าเขาหน้าตาเหมือนน้องสาวราวกับฝาแฝดทำให้ฮยองเริ่มสงสัย ชเวกลับมาที่บ้านนายน้อยแม่ยายกับน้องหญิงมาชวนเธอไปอาบน้ำด้วยกัน เขาถามว่าสามีจะทำอย่างไรดี กลัวทุกคนรู้ว่าเขามีปิกาจูจังเลย น้องหญิงบอกว่าวันนี้เป็นวันของสาวๆรีบมาเถอะ นายน้อยจึงตะโกนเรียกให้เธอเข้ามาช่วยหน่อย เขาบอกให้เธอกรีดร้องแล้วนายน้อยก็ออกมาบอกแม่กับน้องหญิงว่าเขาชนเตาเผาทำให้เธอโดนไฟลวกคงไปอาบน้ำไม่ได้ เขาทั้งคู่ช่วยกันเก็บเตาทำความร้อนแล้วมือของชเวก็โดนลวกจริงๆ พวกเขาจับมือและมองตากัน นายน้อยค่อยๆทำแผลให้เธอ แล้วก็มีคนของที่บ้านมาบอกชเวว่าฮวาจินกลับมาแล้ว ชเวกับนายน้อยจึงรีบมา ฮวาจินเมื่อเห็นนายน้อยก็ขออภัยเรื่องแต่งงาน ชเวถามว่าเธอหายไปไหนมา ส่วนนายน้อยก็ถามว่าทำไมต้องหนี เธอบอกเพียงว่าเธอกลัว นายน้อยต่อว่าเธอทำให้พี่ชายต้องลำบาก ต้องทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านทั้งที่เขาไม่เคยทำมาก่อน แถมยังต้องมาหลอกแม่สามีกับน้องสามีอีก รู้ไหมว่ามันลำบากใจแค่ไหน พี่ของเจ้าต้องกระวนกระวายใจทุกวันกลัวว่าจะถูกจับได้ นายน้อยพูดเสร็จก็โมโหแล้วเดินหนีไป พ่อของเขาขอโทษที่ก่อความวุ่นวาย นายน้อยบอกว่าให้คิดซะว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เพราะเขาเชื่อในความซื่อสัตย์ในเมื่อเธอผิดสัญญาเรื่องแต่งงานโดยไม่บอกเขา เขาไม่อยากรับคนไม่มีความรับผิดชอบมาเป็นภรรยา แถมยังชมว่าถึงแม้ชเวจะเป็นผู้ชาย แต่กลับทำหน้าที่ภรรยาอย่างสุดความสามารถ ชเวฟังแล้วก็ซึ้งใจ นายน้อยพูดจบก็เดินกลับไป ชเวกลับมาขอให้เขาทบทวนเรื่องการแต่งงานใหม่อีกครั้ง เพราะน้องสาวของเขาก็แค่กลัว เนื่องจากเป็นเด็ก ชเวบอกกับนายน้อยว่า เมื่อฮวาจินกลับมาเขาก็ต้องกลับไปยังที่ที่ควรอยู่ แต่นายน้อยกลับพูดว่าเจ้าเป็นภรรยาของข้าแล้ว เขาบอกให้ชเวลองถามหัวใจตัวเองดูว่ารู้สึกยังไงกับเขา แล้วค่อยให้คำตอบเขา พวกเขาทั้งคู่นอนหันหลังให้กัน ตื่นเช้ามานายน้อยก็ไม่เห็นชเวมีเพียงจดหมายที่เขียนว่าขออภัยขอรับ นายน้อยคิดถึงช่วงเวลาที่เคยมีชเวอยู่เคียงข้าง เขามองไปรอบๆห้องก็ไม่เจอใคร ชเวกลับมาที่บ้านในขณะที่เขาเก็บเสื้อผ้าก็เห็นกระโปรงที่นายน้อยวาดรูปให้ทำให้เขาเองก็รู้สึกคิดถึงนายน้อยเช่นกันฮยองมาที่บ้านของชเวก็พบกับฮาวาจิน เธอถามเขาว่ามีธุระอะไร เขาบอกว่าเขามาหาพี่ชายของเธอเพื่อตรวจสอบบางอย่าง เธอบอกว่าเธอชื่อฮาวาจินฮยองบอกว่าฮาวาจินที่เขารู้จักไม่ได้หน้าตาเช่นนี้ ชเวก็เดินมาสารภาพความจริงกับเขา เขาจึงถามว่าท่านเป็นผู้ชายหรอกหรอ แบบนี้ชเวก็คือแม่หญิงที่เขามีใจให้ใช่ไหมฮยองบอกว่าปากบอกว่ามีใจให้เจ้า แต่เจอแบบนี้ข้าก็กลับพูดไม่ออก แล้วเขาก็ขอตัวกลับไป ส่วนนายน้อยก็นั่งดื่มเหล้าอยู่เพียงลำพัง แล้วก็มีชายคนหนึ่งมาขอดื่มกับเขา แต่เขาไม่รู้ว่าเป็นใครจึงปฏิเสธไป ชเวจึงเดินมาด้านหน้าและขอโทษเขา นายน้อยจำเขาไม่ได้ เมื่อเขาบอกว่าเขาคือชเว ต่อมานายน้อยก็เชิญเขาดื่มเหล้า เขาดื่มเหล้ากับนายน้อยและขอให้นายน้อยยกโทษให้เขา ในสิ่งที่เขาได้ทำลงไป แล้วพวกเขาก็มาเดินเล่นด้วยกัน นายน้อยถามถึงชีวิตตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ชเวบอกว่าส่วนใหญ่เขาก็ทำเพียงแค่อ่านตำราเท่านั้น นายน้อยขอโทษที่อยู่กับเขา ชเวไม่มีโอกาสอ่านตำราเลย ชเวบอกว่าเขาทิ้งหนังสือไว้ให้นายน้อยเล่มหนึ่งแต่นายน้อยกลับบอกว่าไม่เห็นมีเลย ชเวบอกว่าตำราเล่มนั้นเป็นเล่มที่เขารักมาก เช่นนั้นคงต้องปล่อยเลยตามเลยเหมือนเราสองคน แล้วเขาก็เดินจากไป ทิ้งให้นายน้อยเศร้าเป็นหมาหงอยอยู่คนเดียว นายน้อยกลับมาเก็บข้าวของตามลำพัง น้องหญิงก็มาถามว่าเขาจะต้องย้ายไปต่างจังหวัดจริงๆหรอ นายน้อยบอกว่าเขาต้องไปจริงๆ ถึงแม้น้องหญิงจะงอแงแค่ไหนก็คงไม่ได้ผลหรอกเขาตัดสินใจแล้ว นายน้อยเจอหนังสือที่ชเวให้เขาก็รู้สึกดีใจ เขาเดินทางมาที่บ้านหลังใหม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนฮยองก็เดินทางมาพบชเว ฮยองถามว่าทำไมสีหน้าชเวถึงเศร้าหมองเช่นนั้น ชเวจึงบอกว่าเขานอนไม่ค่อยหลับ ฮยองพูดต่อว่าจากประสบการณ์ของเขาคนเราจะนอนไม่หลับเมื่อคิดถึงใครบางคนเท่านั้น ชเวอ้ำอึ้งและบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเช่นนั้น ฮยองเอาจดหมายให้ชเว ชเวกำลังจะฉีกทิ้ง เขาขอให้เธออ่านก่อน ฮยองขอบคุณที่ชเวรับจดหมายของเขาไว้ ชเวงงที่เขาไม่โกรธเลย เรื่องที่เขาหลอกว่าตนเองเป็นผู้หญิง ฮยองบอกเพียงว่าเขาแค่ตกใจเท่านั้น ชเวทำไปเพราะมีเหตุผล และเขาก็บอกว่าความรู้สึกที่เขามีให้ชเวเป็นเรื่องจริง ชเวกลับมาที่บ้านก็คิดถึงเพียงช่วงเวลาที่ได้อยู่กับนายน้อย เขาถามหัวใจของตัวเองอยู่หลายครั้ง ส่วนนายน้อยก็ใช้ชีวิตเพียงลำพัง ทั้งที่ในใจก็คิดถึงแต่ชเว ไม่ว่าเขาจะกวาดบ้านจะกินข้าว เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย ชเวก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับนายน้อย หัวใจของเขาก็ไม่อาจลืมนายน้อยได้เช่นกัน เขาเปิดอ่านจดหมายของฮยอง แล้วตัดสินใจเดินทางมายังที่ที่หนึ่งซึ่งก็คือบ้านใหม่ของนายน้อย ชเวตะโกนถามว่าได้ยินว่าที่นี่มีสหายแสนดีที่เหมาะจะศึกษาตำราด้วย นายน้อยเปิดประตูออกมาเห็นชเว เขาก็ยิ้มออกมาอย่างสุขใจ นายน้อยถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าเขาอยู่ที่นี่ ซึ่งจริงๆแล้วฮยองน่าจะเป็นคนเขียนจดหมายบอก ชเวบอกว่าใครอยากเป็นฝ่ายพบมากกว่า คนนั้นก็ต้องเดินทางมาไม่ใช่หรอ เขาถึงได้มาไง นายน้อยถามว่ามาแล้วจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่า ชเวบอกว่าตอนแต่งงานเราสาบานกันแล้วว่านอกจากจะมีใครสักคนตายจากกันไปเท่านั้น ความสัมพันธ์รักครั้งนี้ก็จะไม่มีวันขาดสะบั้น ชเวจึงตัดสินใจมาอยู่ข้างกายนายน้อยตลอดไป พวกเขาทั้งคู่มองตากัน แล้วชเวก็ค่อยๆ ดึงหมวกของนายน้อยออก แล้วเขาก็ค่อยๆ สัมผัสนายน้อยเบาๆ แล้วพวกเขาก็มอบความรักให้กัน แม้ว่ามันจะเป็นการแต่งงานที่เกิดจากความไม่เต็มใจ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็รับรู้ความต้องการของตนเองก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง KYOTO SERIES ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ